รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดสถานชีวาภิบาลต้นแบบเขตสุขภาพที่ 4 วัดพระบาทน้ำพุ แห่งแรกของประเทศในการดูแลผู้มีสิทธิ 30 บาทแก่ผู้ป่วยไร้ที่พึ่งระยะสุดท้าย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดสถานชีวาภิบาลต้นแบบเขตสุขภาพที่ 4 วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี ให้การดูแลแบบประคับประคองกลุ่มพระสงฆ์อาพาธ ผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะสุดท้าย ช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของครัวเรือนและภาครัฐ วันที่ 19 เมษายน 2567 ที่วัดพระบาทน้ำพุ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดกวิสรารามราชวรวิหารเป็นประธานเปิดสถานชีวาภิบาลต้นแบบ เขตสุขภาพที่ 4 วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี พร้อมมอบเกียรติบัตรการรับรองสถานชีวาภิบาลในชุมชนและองค์กรศาสนาและเกียรติบัตรขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการแด่พระราชวิสุทธิประชานาถ หลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ โดยมีพระปัญญาวิสุทธิโมลีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุต นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์จเด็จธรรมธัชอารีเลขาธิการสปสช. ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายแพทย์ภานุวัฒน์ปานเกตผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 4 คณะผู้บริหารส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ และอสม.เข้าร่วม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวว่าปัจจุบันประชากรสูงอายุและพระสงฆ์มีปัญหาสุขภาพด้วยโรคติดต่อเรื้อรังเจ็บป่วยในระยะท้ายเพิ่มมากขึ้น กระทรวงสาธารณสุขจึงได้ขับเคลื่อนนโยบาย 1 เขตสุขภาพ 1 สถานชีวาภิบาลเพื่อให้การดูแลพระสงฆ์อาพาธผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะท้ายครอบคลุมทั้งสุขภาพกายใจปัญญา และสุขภาพทางสังคมโดยมีพระคีลานุปัฏฐากและผู้ช่วยเหลือดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงที่ผ่านการอบรม ร่วมกันดูแลสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมหลักที่สำคัญคือการเข้าถึงยาที่จำเป็นและการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสุขภาพ รวมทั้งการบูรณาการทำงานทุกภาคส่วน ซึ่งการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะสุดท้าย ด้วยพื้นฐานการดูแลแบบประคับประคอง จะช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีและช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของครัวเรือนและภาครัฐได้ นายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อว่าจังหวัดลพบุรีเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ มีประชากรสูงอายุ 21.10% เป็นผู้ที่มีภาวะติดเตียง 1,051 คนและมีผู้ป่วยระยะสุดท้าย 2,670 คน ในจำนวนนี้เข้าสู่ระบบดูแลแบบประคับประคอง 1,921 คนหรือประมาณ 71% ได้พัฒนาต่อยอด วัดพระบาทน้ำพุให้เป็นสถานชีวาภิบาลต้นแบบของเขตสุขภาพที่ 4 เนื่องจากมีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยระยะประคับประคองมายาวนานถึง 31 ปี โดยใช้อาคารวลัยลักษณ์ซึ่งเดิมเป็นสถานที่รักษาและพักฟื้นผู้ติดเชื้อ ผู้ป่วยโรคเอดส์มาปรับปรุงเป็นสถานพักฟื้นให้กับผู้ป่วยระยะสุดท้าย รวม 32 เตียงประกอบด้วย 3 ห้องใหญ่คือห้องหญิง 10 เตียง ห้องชาย 10 เตียง พระสงฆ์ 10 เตียง และ 2 ห้องเล็กคือห้อง End of Life 2 เตียงภายใต้การขับเคลื่อนแบบบูรณาการของเขตสุขภาพที่ 4 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการ ศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรี